พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมเนหมีบทที่ 5 ข้อที่ 9 ถึงข้อที่ 10 บันทึกว่า ข้าพเจ้าจึงว่า สิ่งที่ท่านทั้งหลายทำอยู่นั้นไม่ดี ไม่ควรที่ท่านจะดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าของเราทั้งหลาย เพื่อป้องกันการเยาะเย้ยของประชาชาติเหล่านั้น ซึ่งเป็นศัตรูของเราดอกหรือ ยิ่งกว่านั้นอีก ข้าพเจ้ากับพี่น้องของข้าพเจ้า และคนใช้ของข้าพเจ้า ให้เขายืมเงินและยืมข้าว ให้เราเลิกการให้ยืมโดยเรียกของประกันนั้นเสียเถิด ข้อคิดจากพระวจนะ ลักษณะของผู้นำฝ่ายวิญญาณ 1. กล้าเตือนเมื่อผู้ตามทำในสิ่งที่ไม่ดีและไม่ถูกต้อง 2. ต้องแนะนำแนวทางที่ดีที่ถูกแก่ผู้ตาม คือการดำเนินในความยำเกรงพระเจ้า 3. ชี้ให้เห็นถึงผลลัพธ์ของการกระทำไม่ดีและการทำดี พร้อมทั้งอธิบายเหตุและผลที่ต้องทำหรือห้ามทำ 4. ทำตัวเป็นแบบอย่างตามที่สอนและชี้นำ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ